โอ้ลอยอยู่ลอยอยู่ เที่ยง 15 นะครับ ตอนนี้ด่วน 76 ช้าอยู่ 31 นาทีนะครับ วันนี้เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีรถสินค้าเลยนะครับ เมื่อวานว่าจะไม่มีแล้วก็ยังมีนะครับ แต่วันนี้นี่ไม่มีจริงๆเลยนะครับ 553 ก็ ช้าไป 500 นาทีนะครับ ก็วิ่งกลางคืนแล้วนะครับ วันนี้มี 555 ขบวนเดียวนะครับ ก็ไม่รู้จะกลับเร็วหรือเปล่านะครับ ด่วน 76 ครับ โอ้ สั่นสั่นสั่น ไปแล้ว แม่วันนี้ความเร็วน่าจะไม่ถึง100นะครับวันนี้ น่าจะไม่ถึง100นะครับ ความเร็วนะครับ ด่วน 76 นะครับ ช้า 31 นะครับ ช้าเยอะมากนะครับ มาเที่ยงกว่าเลย เที่ยง 38 นะครับ ตอนนี้ขบวน 434 ช้า 1 นาทีนะครับ ก็ยังได้เป็น 1034 คันเดิมนะครับ ก็รัวๆเลย เนื่องจากว่า 439 ได้ 4 คัน มาประมาณ 4-5 วันนะครับ ก็ชุด 4 คันอยู่กับ 440 วันนี้นะครับ ถ้าบัวใหญ่มีโรงรถจักรนี่ก็น่าจะ สบายขึ้นเนื่องจากไม่ได้ตีรถเปล่ากลับ ก็สามารถ สำรองรถที่บัวใหญ่ได้เลย สามารถเปลี่ยนชุดที่บัวใหญ่ได้เลยไม่ต้องไปเปลี่ยนที่แก่งคอย เสียดายนะลงรถจักรไม่อยู่ บัวใหญ่นะครับ มาแล้วมาแล้ว 440ก็ตีรถเปล่ากลับนะครับเอารถไปคืนนะครับ ขบวน434นะครับ เสียง แหลมมากนะครับ บัวใหญ่แก่งคอยนะครับวิ่งผ่านเขื่อนด้วย หวีดใหญ่1034ไปแล้วครับขบวน434นะครับ รถท้องถิ่นนะครับ ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้บ่าย 2:38นะครับวันนี้75ช้าอยู่50นาทีนะครับ ช้าเยอะมากนะครับ ช้าเพราะหลีกนะครับ ช้ามาเรื่อยๆนะครับช้าหลีกมาเรื่อยๆช้ามาเรื่อยๆ ยังไม่มาเลยนะครับตอนนี้ถ้าช้า50ตอนนี้ต้องผ่านหนองพวงแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ผ่านแสดงว่าช้าเพิ่มนะครับ อาจจะช้าเพิ่ม2นาทีนะครับ หรือประมาณ1นาทีเพราะว่า มีเบาทางนะครับ รถสินค้าไม่มีนะครับวันนี้ ยังไม่โผล่เลยนะครับ ด่วน 75 วันนี้โอ้โหรอไปเยอะเลย ออกแก่งคอยก็ ช้านิดหน่อยนะ 6-7 นาทีนะครับ อันนี้มาช้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหลีกรถอะไรเนี่ยรถน่าจะรถแถวแถวเขื่อนนะครับ แล้วก็มาช้าอีกตอนหลีก 76 นี่แหละ ทำให้ช้าหนักเลยนะครับ ก็คือหลีก 76เดี๋ยวรอรถมานะครับยังไม่โผล่เลยครับแสดงว่าช้าเพิ่มแล้วนะครับ เห็นควันมาแล้วนะครับ ตอนนี้40แล้วนะครับ บ่าย 2:40 นะครับ ช้าเพิ่ม1นาทีนะครับ 1-2 นาทีนี่แหละ ไม่เปิดไฟนะครับควันขาวมาแต่ไกลเลยนะครับ มาแล้วครับ ด่วน 75 นะครับ โอ้ออกบัวใหญ่ไปนี่ช้าเพิ่มแน่นอนครับ อาการนี้ ช้าเยอะๆตอนหลีก 76 นะครับ 76 ช้า 30 กว่าไอ้นี่ขบวนนี้ล่อไป 50 เลยนะครับ มานะครับดูว่าความเร็วถึง100ไหมไม่เปิดไฟนะครับ โอ้100อยู่100อยู่ ไปครับ ความเร็วยังถึงอยู่นะครับ หรือว่ามันลงเนินก็ไม่รู้นะครับ ด่วน 75 ครับช้าอยู่ประมาณ52 นาทีนะครับ ตอนนี้ 4:11 เองนะครับ ขบวน 439 วันนี้มาก่อนเวลาเลยนะครับ หมดแล้วนะครับรถไฟ มีถึงแค่ 439 นะครับ ไม่รู้มากี่คันนะอาจจะเหลือ2หรือเปล่า มองไกลๆยังดูยาวอยู่เลยนะครับ แต่มองผ่านกล้องนะครับ ไม่ได้มองผ่าน ตาเปล่านี่ ตาเปล่ามันมองไม่เห็นนะครับ เฮ้ยมา4คันจริงอะ โอ้โหนี่4คันยาวเลยนะครับ อาทิตย์นี้ ลากมาตั้งแต่วันพฤหัสเลยนะครับ โอ้จอดเลยสถานีมั้งนะ จอดเลยป้ายมั้งนะ รถท้องถิ่นนะครับ น่าจะไม่เปลี่ยนชุดนะครับ วิ่งไปกลับไปกลับเลยนะครับ ฮะ4หรือ6น่ะ 4คันนะครับ 4คันยาวเลยนะครับ แล้วก็ชุดเดิมยาวๆเลย33 1033นะ 1026รับบทยาวๆเลยนะครับ ไม่เปลี่ยนชุดเลยนะครับแล้วก็4คันยาวๆเลยโอ้โหมีงานเยอะมากเลยนะเนี่ย439นะครับ ไปแล้วครับ มาก่อนเวลาด้วยนะครับ